สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปเอ้ยอ้ายที่หักแพงเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ที่หักแพง แม่น้องโบพามาหยังวะติ พามาเบิ่ง เบ้าแอว่านแห่เด้อค่ะเด้อ เอาล่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกับเจ้าว่านแห่เนาะที่ได้ป่าบ่ไปไปไปเบิ่งกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่น้องโบมืดลงนี่กะ เผยเด้สิเป็นเจ้าภาพซื้อโทรศัพท์ให้เนาะ หอยพี่น้องหอย แม่น้องโบเสียหอยค่ะ หอย ปลากระเดิดลายขนาดเฮ้ย นี่ เฮ้ยปลากระเดิดเฮ้ยนี่ อ้าจะมากี่หอยพี่น้องป้องไปของค่อยเอ้ย เอาก็เด้อพี่น้องสองหน่วยคู่ นี่หอยหรือหอยเน่า <laughs> หอยเน่า อ้ากี่ตุ่มล่มขนาดพี่น้องเอ้ย มีปีกบ่ดิ ฮะเดี๋ยวมันล่มเถอะเฮ้ย อืม บ่โต พี่น้องหอยนี่มัน ฮะ อืมอืม อืม ว้าย ลม ปลาล่มบ่ไปเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเอาหอยหน่วยนี้ก่อน ล่มแท้นี่ ไต่นวมๆ <laughs> สองหน่วยขี่กันอยู่ ขี่กัน ให้นี่เลย อืมอืม ขี้ตุ่ม มึงนี่ แม่น้องโบลุยมา ไป เลิกกันแหละพี่น้องขี้ตุ่ม ว้ายมีหัวเข้าว้าย เกยหัวเข้าเขาอีก อึ๊บ อึ๊บ น่าก็เว้าอยู่บ่ไปน้ำได้ถูมันล่ม มาหากินหายากพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลากระเดิดว่าจะปลากระเดิดมีฮอดหอยเฮ้ยติดมานำมาเฮ้ยเอาคือบ่เอาถุงหอยจะมานำมาปิด <laughs> มาปิดหอยเด้อพี่น้องแม่นปิดป่าเด้ปิดหอยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อ๋อน้องแพทเพิ่นว่านแหมาว่านแหเพิ่นได้หอยเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ยตายหอยค่ะพี่น้องป่าอหย่างอันนี้ติดแห่นี่เออโอ้ยมีแต่เขาว่านแห่ได้ป่านี่ว่านป่าได้หอยนี่บ่ว่านป่าได้หอยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตาเอนี่แห่เจ้านี่มานนะแห่เจ้ามานหอยบ่เฮ้ยโอ้ยไม่คักอีตาเอใส่อีกละหอยนะ
กระโดดขึ้นมาทึ่งกูเองเลย
เอาเอาแล้วก็จะเอาผักใส่นี่ใส่หัวผักบุ้ง
หอยบ้านมันคือเจ็บโอ้ไปเห็ดฟังนั่นคือลมเห็ดเต้าลมกูเด้คักเบกนี่ทำไมตายมันนั่นไล่มันที่น้ำนี่นะเห็นมา
เอาล่ะไปเด้อกลับบ้านกันเด้อพอดีเจอไหมเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดเลิฟให้ในเด้อจ้ะ